เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมก็ผมนายโฮเกมเมอร์นะครับวันนี้เราอยู่กับในเกม Genshin Impact กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาสปอยตู้ Banner ของ Raiden กันนะครับผมว่า Raiden มาพร้อมกับ4ดาวตัวอะไรและอาวุธของ Raiden ที่มาคู่กันเนี่ยคืออะไรนะครับ เหมือนเดิมนะครับผมข้อมูลที่ผมกำลังจะพูดในขณะนี้นะผมเป็นข้อมูลที่หลุดออกมานะครับผมข้อมูลจริงๆเนี่ย Official ยังไม่ได้ยืนยัน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลในวันจริงเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับผมเพราะฉะนั้นผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลที่ออกมากันเลยนะครับผมข้อมูลที่ผมได้เอามาก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ทางด้านล่าง นะครับใครที่อยากจะไปตามเนี่ยสามารถไปตามกันได้ นะครับผม ข้อมูลนะครับผมของตัวละคร Raiden ที่กำลังจะเข้ามานะครับผมพร้อมกับตัวละคร4ดาวเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะต่างไปจากที่ผมได้มโนไว้ในคลิปก่อน นะครับก็คือมีในส่วนของเซียงหลิงและก็ซูโคสที่เข้ามานะครับเซียงหลิงเนี่ยไม่เท่าไหร่นะผมเพราะว่าเซียงหลิงเนี่ยได้แอบมี spoil มาเล็กน้อยแล้วก็คือตู้ Event ที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตนะครับ Event ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยเป็น Event ที่เกี่ยวกับเซียงหลิงและเคอฉิง นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าเซียงหลิงเนี่ยน่าจะเข้ามาตัว4ดาวอยู่แล้วนะครับแต่ที่ผมแปลกใจเลยก็คือในส่วนของซูโคสนะผมไม่คิดเลยว่าจะเป็นซูโคส นะครับตอนแรกเนี่ยมโนไว้ว่าจะเป็นโนเอลนะครับผมแต่ว่าเป็นซูโคส นะฮะแต่ถามว่าดีไหมคำตอบก็คือดีนะครับผมดีกว่าโนเอลอีกนะครับเพราะว่าในฝั่งของซูโคสเนี่ยเป็นตัวละคร sup DPS นะครับผมสามารถที่จะทำ damage ให้เพื่อนได้ในทีมแล้วก็ชง damage ได้ นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยซูโคส C6 ก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็เซียงหลิง C6 ก็ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะผมถ้าใครดูคุณอุ๋งมานะครับจะเห็นได้เลยว่าเซียงหลิงเนี่ย ulti ที 70,000 กันเลยทีเดียว นะครับแต่ของซูโคสเนี่ยนะครับผม C6 จะรู้สึกว่าจะเพิ่มธาตุ นะครับผม เพิ่มความเสียหายของธาตุอีก 20% นะผมธาตุที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเนี่ยซูโคส C6 เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมใครที่กำลังจะเปิด Raiden นะครับผมแล้วได้ในส่วนของตัวละครมาด้วยเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตู้วุฒนะครับผมตู้วุฒเนี่ยเป็นอะไรที่ผิดคาดจากที่ผมคิดไว้มากๆเลยนะครับผมที่ผมได้มโนไว้ในคลิปก่อน นะครับอาวุธณตอนนี้นะผมที่มีข่าวคือเลือกมาก็คือดาบใหญ่หิน นะครับแต่ถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมคำตอบก็คือเป็นไปได้มากๆนะครับผมเพราะว่าดาบใหญ่หินเนี่ยไม่ได้มีการออกมานานแล้วนะครับผมตั้งแต่สมัยตู้จงหลีเลยนะครับตั้งแต่ 2020 นะครับ December เลยนะครับผมตู้จงหลีที่มาเนี่ย ที่มาพร้อมกับดาบใหญ่นะครับผมก็ผ่านมากี่ Banner แล้วนะผมดาบใหญ่ยังไม่ได้มาเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ดาบใหญ่มาก็เป็นอะไรที่จะไม่ค่อยดีนะครับแต่ถามว่ายอมรับได้ไหมก็สามารถที่จะยอมรับได้ นะครับผมถึงแม้ผมจะตังหงิดใจอยู่ที่ว่าทำไมมึงไม่เอาธนู <laughs> ทำไมไม่เอาธนูสกายมานะครับผมธนูสกายเนี่ยถ้าเอามาเนี่ยก็ครบเสร็จแล้วนะครับผมแต่ว่าทางหมีเนี่ยไม่เอามานะครับ ก็ ทางฝั่งของตู้ Banner ที่เป็นตู้อาวุธเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่ชอบกันหลายคนแน่นอนนะครับผมใครๆก็ไม่ชอบนะครับแม้แต่ผมก็ไม่ชอบ นะครับเพราะว่าอาวุธเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้ยากแล้วไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะครับ ถ้าวันที่1นะครับผมวันที่1ก็คือวันที่ตัวละคร Raiden เข้านะครับผม Banner จริงๆเข้าเนี่ย ปรากฏว่าตู้ Banner เนี่ยตรงแบบนี้เป๊ะๆเลยนะครับผมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือพลิกโผอะไรนะครับผม อาวุธยังเป็นอาวุธหินเหมือนเดิมนะครับผมเชียร์ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเปิด Raiden C2 นะครับแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยไม่ได้มี Raiden C2 นะครับมีงบเปิดแค่เพียง Raiden C0 พร้อมกับอาวุธประจำตัว นะครับผมก็มองว่าเปิดในส่วนของ Raiden C0 พร้อมกับอาวุธประจำตัวดีกว่า นะครับแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับมีงบพอที่จะเปิด Raiden C2 ผมอยากให้ท่านผู้ชมเปิด Raiden C2 มากๆเลยนะครับผมเพราะว่าในส่วนของตัวละครซาระนะครับผมตัวละครซาระนะครับผมใน C6 เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากกับตัวละครสายฟ้าในทีมนะครับเพราะว่าเป็นตัว sup ที่โคตรจะดี นะครับในคลิปที่แล้วผมได้พูดผิดไปเล็กน้อยก็คือเป็นอัตราคินะครับแต่ว่าซาระเนี่ยเป็นความแรงคิ นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ขอแก้ข่าวในคลิปนี้ด้วยละกัน นะครับ ในส่วนของซูโคสและก็เซียงหลิงที่กำลังจะเข้ามาพร้อมกับ Raiden เนี่ยผมมองว่าเป็นตัวละครที่ top tier นะครับ top tier ด้าน support นะครับผมไม่ใช่ top tier ด้าน damage นะครับผมแต่ว่าเซียงหลิงเนี่ยมันก็เพียงพอที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะผ่าน Abyss ชั้น 12 ได้ นะครับผมต่อให้แม้จะผ่านมาแล้วถึง เวอร์ชัน2นะครับผมหรือ patch 2.1 นะครับเซียงหลิงก็ยังเป็นตัวละครที่สามารถที่จะแบก Abyss ถึงชั้น 12 ได้เหมือนเดิม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยเปิดในส่วนของตู้ Raiden ดีกว่านะครับผมถ้าท่านผู้ชมไม่อยากได้ในส่วนของอาวุธ นะฮะเพราะว่าอาวุธของ Raiden เนี่ยแน่นอนนะครับว่ามันมีในส่วนของหอกแจกฟรีด้วยนะครับผมหอกแจกฟรีนะครับผมก็คือแจกกับกิจกรรมตกปลานะครับกิจกรรมตกปลาที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตนั้นอยู่ถาวรนะผมย้ำว่าอยู่ถาวร นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า Raiden เข้ามาแล้วหรือ patch 2.1 เข้ามาแล้วเนี่ยท่านผู้ชมยังไม่มีเวลาที่จะไปตกปลาท่านผู้ชมไม่จำเป็นที่ต้องรีบนะครับเพราะว่าในส่วนของ Event ตกปลาเนี่ยอยู่ถาวรนะครับผมแล้วก็อาวุธนะอาวุธก็คือหอกแคสอันนี้นะครับผมอยู่ถาวรเหมือนกันนะครับใครที่ไม่มีเวลาที่จะไปทำ Event ตกปลาเนี่ยท่านผู้ชมไม่จำเป็นที่ต้องไปรีบนะครับผมเพราะว่าอาวุธหอกตกปลาเนี่ยมันอยู่กับเราถาวรอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของของแลกต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาหรือของที่มันแลกตังอะไรพวกนี้ก็จะอยู่ถาวรเหมือนกันนะครับผมอาจจะคล้ายๆกับระบบแต่งบ้าน นะครับผมของแลกของแต่งบ้านเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิม นะครับใครที่เข้ามาสมัยแรกๆเลยนะครับตอนระบบแต่งบ้านเข้าเนี่ยก็อาจจะนึกออก นะครับผม ต่อมานะครับผมเราจะมามโนกันนะครับอันเนี้ยขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมจะมโนแบบเกือบจะ 100% นะครับไม่ได้มีข้อมูลอ้างอิงหรือ leak อะไรมาอ้างอิงเลยนะครับผมข้อมูลที่กำลังจะมโนในต่อจากนี้ก็คือข้อมูลตู้ของอาวุธโคโคมิ นะครับแล้วก็ตู้โคโคมิที่จะเข้า นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไม่ถูกเกือบ 100% นะครับผมแต่ถ้ามันถูกก็ไม่เป็นไรนะครับในฝั่งของตู้ raiden นะครับผมตู้ raiden เนี่ยถ้าวันที่1เข้าแบบนี้เป๊ะๆเลยนะครับผมไม่มีพลิกโผนะครับอาวุธยังเป็นแบบนี้ตัวละครยังเป็นแบบนี้นะครับผมมั่นใจได้เลยนะครับผมว่าตู้โคโคมิเนี่ย ตัว4ดาวที่กำลังจะเข้ามาพร้อมกับโคโคมิเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นในส่วนของซิงชิว1นะครับซิงชิวเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ได้ rerun มานานแล้ว นะครับมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นซิงชิว นะครับอีกตัวหนึ่งที่มีความเป็นไปได้เหมือนกันก็อาจจะเป็นเบนเน็ตนะครับแต่เบนเน็ตเนี่ยน่าจะน้อย นะครับเพราะว่าตัวละครที่เป็น sup DPS ระดับเทพๆเนี่ยไม่น่าจะเอามาไว้ตู้เดียวกัน นะครับน่าจะมีโอกาสน้อยที่จะเป็นเบนเน็ตนะครับผมแล้วก็เบนเน็ตเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาได้ไม่นานเองนะครับผมไม่กี่ banner นะครับผมเลยมองว่าเบนเน็ตอาจจะไม่ได้เข้านะครับผมแล้วก็ตัวละครพวกนี้อาจจะไม่ได้เข้า นะครับ ตัวละครที่ผมคิดว่าอาจจะได้เข้าพร้อมกับโคโคมิเนี่ยอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมก็คือ ฟิสนะครับฟิสเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ได้เข้ามานานเหมือนกันนะครับผมถ้านับจากตู้ raiden ด้วยนะครับผมตั้งแต่ตู้ raiden หย่อยก็ประมาณ4 banner นะครับผ่านไป4 banner แล้วนะครับผมตู้ ของฟิสเนี่ยน่าจะเข้ามานะครับยกเว้นแต่ว่าฟิสเนี่ยจะไปแจกในกิจกรรมไหว้พระจันทร์นะครับผมแล้วก็4ดาวอีกตัวหนึ่งนะครับผมถ้าไม่ได้เป็นโกโลอย่างที่ผมพนันไว้นะผมซึ่งจริงๆมันก็ไม่น่าใช่หรอกนะครับเพราะว่าโกโลเนี่ย ยังไม่ได้ test ในเซิร์ฟ beta เลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับผมว่าโกโลเนี่ยไม่ได้เข้าใน patch 2.1 อย่างแน่นอนนะครับผมในคลิปที่แล้วที่ผมได้พูดว่าโกโลจะเข้าเนี่ยเอาเป็นว่าผมแก้ข่าวในคลิปนี้ นะครับ ตัวละคร4ดาวอีกตัวหนึ่งที่กำลังจะมานะครับผมมองว่าน่าจะเป็นตัวละครที่อยู่ในฝั่งของหลีเย่ นะครับอาจจะเป็นหนิงกวงนะครับผมแต่หนิงกวงก็เพิ่งจะเข้ามานะครับแต่อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นกัปตันใบตู่ก็ได้นะครับผมเพราะว่าใบตู่เนี่ยก็ห่างหายไปนานเหมือนกันนะครับผมอยู่ที่ Banner ยูล่านะครับล่าสุดที่เข้ามานะครับสาเหตุที่ผมคิดว่าอาจจะเป็นตัวละครจากหลีเย่ก็เพราะว่าวันที่ 21 นี้นะครับผมเป็นวันไหว้พระจันทร์ของทางฝั่งเซิร์ฟจีนนะครับผมก็คือฝั่งประเทศจีน นะครับวันที่ 21 กันยายนนี้นะครับผมเป็นวันที่ทางฝั่งของประเทศจีนเนี่ย จะทำการไหว้พระจันทร์กัน นะครับซึ่ง ตัวละครของ raiden เนี่ยเข้าวันที่1นะครับตู้ raiden เนี่ยจะอยู่ประมาณ 21 วันนะครับทั้งหมดวันที่ 21 วันนี้แล้วนะครับผมวันที่ 22 นะครับมีความเป็นไปได้ว่า จะเป็นตัวละครที่อาจจะมาจากหลีเย่อีกตัวหนึ่ง นะครับผมก็เลยมองว่าอาจจะเป็นในส่วนของใบตู่ นะครับหรืออาจจะเป็นสินยานสินยานก็เพิ่งจะเข้านี่หว่านี่สินยานเพิ่งจะเข้า นะครับเพราะฉะนั้นตัวละครของหลีเย่ที่มีโอกาสเข้าเนี่ยก็อาจจะเป็นในส่วนของหลิงกวงกับใบตู่ นะครับ แต่แน่นอนนะครับผมข้อมูลที่ผมได้ออกมาพูดให้ท่านผู้ชมฟังนะครับยังเป็นข้อมูลที่ ไม่เป็นความจริงหรือก็คือ Official เนี่ยยังไม่ได้ประกาศออกมานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครอาจจะไม่เป็นจริงนั้นก็ได้ ต่อมาก็จะเป็นการมโนนะครับอาวุธที่จะเข้ามาพร้อมกับอาวุธของโคโคมิ นะครับแน่นอนว่าถ้าใครตาม leak มาเนี่ยจะรู้ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าโคโคมิเนี่ยใช้สื่อเวทนะครับสื่อเวทเนี่ยมา1แน่นอนนะครับผมแต่อาวุธที่จะมาพร้อมกับสื่อเวทคืออะไรนะครับอาวุธที่จะมาพร้อมกับสื่อเวทเนี่ยผมมั่นใจว่าอาจจะเป็นดาบเจด นะครับผมเพราะว่าดาบเจดเนี่ยไม่ได้เข้ามานานแล้ว นะครับผมขนาดดาบดินนะครับผมดาบใหญ่ดินเนี่ยยังเข้ามาเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมั่นใจว่าอาจจะเป็นดาบเจด นะครับผมแต่ว่าถ้าไม่ใช่ดาบเจดเนี่ยก็อาจจะเป็นดาบหินก็ได้นะครับผมแต่คนก็อาจจะร้องไห้กันเลยทีเดียวนะครับผมว่าเซตหินเนี่ยมันเป็นเซตที่ค่อนข้างที่จะแย่ นะครับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะผมเมื่อเทียบกับเซต5ดาวอื่นๆนะครับเซตหินเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับผมมองว่าหมีไม่น่าจะเอาเข้ามาพร้อมกับอาวุธของโคมิ นะครับผมอย่างแรกเลยก็คือโคโคมิเนี่ยทำเงินไม่ได้เท่าของตู้ raiden อย่างแน่นอน นะครับเพราะว่าตู้ raiden เนี่ยคนอวยเยอะ นะครับแต่ของโคโคมิเนี่ยเรียกว่าแทบจะโดนกลบกระแสกันเลยทีเดียวนะครับผมก็เลยมองว่าทางฝั่งของ raiden เนี่ยคนน่าจะเอาไปเปิดตรงนั้นกันหมดแล้ว นะครับถ้าฝั่งของหมีเนี่ยเอาอาวุธกากๆมาให้ท่านผู้ชมเปิดอีกเนี่ย นะครับผมมันจะเป็นอะไรที่ไม่มีคนเปิดเอา นะครับผมเลยมองว่าหมีเนี่ยน่าจะเอาอาวุธที่ OP มาคู่กับ สื่อเวทของโคมิ นะครับผมถ้าสื่อเวทของโคมิเนี่ยมันไม่ได้โกงจนเกินไปนะครับซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้โกงหรอกนะครับผม ถ้าเทียบกับเอามาใช้กับตัวอื่น นะครับแต่ว่ามันดีกับโคโคมิแค่นั้นเอง นะครับ อาวุธที่ผมกำลังมองว่ากำลังจะมาคู่กับอาวุธของโคมิเนี่ยอาจจะเป็นในส่วนของโฮมาก็ได้ นะครับผมถามว่าทำไมผมคิดว่าเป็นโฮมานะครับคำตอบก็คือมันก็ เป็นอาวุธที่ OP และคนอยากได้เยอะ นะครับถ้ามาพร้อมกับโฮมาจริงๆเนี่ยคนน่าจะเปิดอาวุธของโคโคมิเยอะกว่า นะครับแต่ว่าหอกเนี่ยมันเข้ามาเมื่อตู้ที่แล้วเองนะครับผมก็คือหอก raiden นะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าหอก raiden เนี่ยอาจจะไม่เข้าไม่ใช่หอก raiden หอกโฮมาจะไม่เข้า นะครับอาจจะเป็นประมาณว่าดาบอาจจะเป็นดาบสั้น ก็ได้นะครับผมเพราะว่าดาบสั้นเนี่ยก็เพิ่งจะเข้ามาตอนหย่อย นะครับแต่ถ้าไม่ใช่ดาบจะเป็นอะไรนะครับผมก็อาจจะเป็นส่วนของธนู นะครับเพราะว่าธนูเนี่ยตู้ที่มาคู่กันก็ไม่ได้มานานแล้วนะมีแค่เพียงธนูของหย่อยเท่านั้นนะครับผมอาวุธธนูที่ผมมองว่าอาจจะมาเนี่ยก็อาจจะเป็นในส่วนของ Skyward Heart นะครับหรือไม่ก็จะเป็นธนูของเวนติอันนี้ นะครับแต่ผมว่าไม่น่าจะเป็นธนูเวนติหรอกเพราะว่าคนคงไม่อยากจะได้สักเท่าไหร่ นะครับอาจจะเป็นในส่วนของ Air Moss นะครับผมเพราะว่ามีข่าวลือนะครับข่าวลือที่กำลังลือกันนะตอนนี้เลยก็คือ rerun การอยู่ นะครับ rerun การอยู่ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยอาจจะมีในส่วนของอาวุธ Air Moss มาด้วยก็ได้ นะครับผมอาจจะมาถัดจากตู้ของโคโคมินะครับการอยู่แล้วแต่ว่าแอมมอนเนี่ยน่าจะมาพร้อมกับตู้ของโคโคมิ อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นแค่เพียงการมโนนะครับผมอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้พูดไปให้ท่านผู้ชมนะครับผมก็คือในเรื่องของการมโนตู้อาวุธเนี่ยเป็นแค่เพียงการมโนล้วนๆนะครับแน่นอนว่าวันจริงอาจจะไม่ตรงตามนี้ก็ได้นะครับผม เอาละครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมไม่ค่อยได้มีอะไรมากนะครับผมเป็นคลิปที่ผมทำมาเพื่อฆ่าเวลาระหว่าง patch 2.1 เข้า นะครับเพราะว่ากว่า patch 2.1 จะเข้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะนานเหลือเกินนะครับผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเล่นๆเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าเรื่อง Banner ของ Raiden เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะจริง นะครับมีหลายคนมีหลายเจ้าหลาย leak นะครับผมยืนยันว่า Banner ที่หลุดออกมาเนี่ยเป็น Banner จริง นะครับแต่แน่นอนนะครับหมีอาจจะตลบหลังเราก็ได้นะครับผมอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ฟังหูไว้หูเท่านั้น นะครับผมในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมไม่ค่อยได้มีอะไรมากนะครับขอขอบคุณที่ท่านผู้ชมรับฟังกันจนจบนะครับขอบคุณครับ